เพื่อนเอ่ยเคยกอดคอกันมา เคยสุขใจและมีน้ำตามาด้วยกัน เนิ่นนานกลายเป็นความผูกพัน มีเรื่องราวให้เรียนรู้กันตลอดมา เมื่อเวลาหมดลง ถึงเวลาจากกันก็ใจหาย เหลือเกิน หนทางเดินอีกไกล ต้องก้าวไปเผชิญ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นเช่นไร ต่อจากนี้ ขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอพบเจอสิ่งดี ไม่ว่าอยู่ที่ไหน จากวันนี้ แม้ว่าเราต้องไกล ขอให้เธอรู้ไว้เสมอ มีคนอยู่ทางนี้ยิ่งห่วงใย เพื่อนเอ่ยช่วยส่งข่าวมาหา เราจากกันใช่เพียงร่ำลาและแยกทาง เพื่อนกันต่อให้นานเพียง
สง่างามยามลมโชยโบยโบกมา กรมท่าชมพูระยับคือธงชัย สตรียะลาประเดิมเฉลิมชัย เรารักผู้กรมท่าหมดดวงใจ ชมพูงามวางแสงอยู่ในกรมท่าสง่าวิไลเตือนใจให้คนึง เกียรติศักดิ์ นักกีฬาเราต้องอย่าได้พลันพรึง ธงชัยนำเราไปให้จนถึง มาที่หนึ่งพวกเราจึงใช้โย ที่โยที่โยที่โย
นี่นะครับคู่นี้นะครับเพื่อนปอยกับเพื่อนหญิง อยู่ยะลาด้วยกันนะครับ วิดีโอมีอะไรไม่ได้จะพูดบ้างครับมีอะไรจะพูด
คิดถึงเพื่อนๆนะคะ อยู่ยะลาด้วยกันค่ะไม่เคยได้คุยกันแบบนี้ค่ะ
แสดงความรู้สึกกันเล็กน้อยนะครับ
ต้องกอดไหม
คนต่อไปครับคนต่อไป เพื่อนหญิงนะฮะตอนนี้ไปได้ดิบได้ดีอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
มากันหลายคนแล้ว แค่นี้นะ
ดูมาดแกเป็นเท่าแก่ในอนาคตแน่นอนครับคนนี้
หยุดไปแล้ว
ส่วน คนที่มุมห้องนะครับเป็นสามีของเจ๊หนึ่งนะครับ
เข้าใจไหม
เอาแฟนครับแฟน
ว่าสาธิตมันผ่านเข้าโรงเรียนมาแล้วไง
ว่าคงไม่ใช่แฟน
ข้างๆนะครับเพื่อนโพด
พิเศษ
นะครับตอนนี้เป็นเท่าแก่โตบอลไปแล้ว นะฮะนี่ยายแกยืนนะครับถ้ายืนเนี่ย พุงเต็มโต๊ะ ที่เห็นนะครับลูกใครเอ่ย ลูกใครเอ่ย แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่อยู่นี่ นี่ครับแม่ดูกล้องหน่อยนี่ชื่อน้องอะไรครับบอกด้วย
น้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไร
น้องอะไรลูก
ชื่อน้องอะไร
น้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรไม่บอก กลัวกล้องนะครับกลัวกล้อง นี่พ่อมาแล้วครับคนนี้ พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว ใครพ่อ
มันงงไม่ได้แต่ป๊า เขาบอกพ่อไม่รู้จัก
ส่วนผมนะครับ คนถ่ายเองนะฮะสราวุธครับชื่อโจนะฮะ ตอนนี้นะครับเป็นการเลี้ยงรุ่นสตรียะลา ปี 37โอ้เดี๋ยวกลับมาก่อน นี่ครับให้ดูหน่อย นะฮะชัดไหมครับสตรียะลา 37ถ้ายังไม่พอข้างหลังครับลุกขึ้นนิด
มีด้วยเหรอข้างหลัง
มี
ข้างหลัง
กล้องเดินอยู่นะครับ
อ้วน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 
เฟซบุ๊กสตรียะลา 37
ไม่ ถ้าจะสั่งนั้นได้
อาหารนะครับตอนนี้มาอยู่ 2-3 อย่างแล้วนะครับ ยำผลไม้ ยำรวมมิตรทะเลนะครับ กับเครื่องดื่มเล็กน้อยอาจมี เอ็นไก่ทอด
แบบไหน
กับร้านบรรยากาศดีๆที่ชื่อว่าบานาน่านะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามารวมตัวกันที่เท่าไหร่ 13 นะครับ ตุลาคม 2554 นะครับ ตอนนี้ก่อนนะฮะ
เพื่อนท้องอยู่ แล้ว
รู้สึกไงบ้างครับ
อย่าใกล้อย่าใกล้เกิน
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ถ่ายวิดีโอ
รู้สึกไงบ้างครับที่มางานวันนี้
ดีใจมากวันนี้
แล้วจะฝากบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้มางานนี้ยังไงครับ
ให้นั่งหน้า ให้เขาไกลๆหน่อย
หน้าเต็มกล้องเลย
เขียนมึงนี่ไม่คิดจะปรับภาพให้
เอาว่าเดี๋ยวใส่ประกอบในสไลด์โชว์ได้ นี่ แฟนหนึ่งนะครับเนี่ย เพื่อนผมว่าโคตร เนี่ยเพื่อนผมไอ้แก้ว ไอ้เนี่ยก็เพื่อนผมอาจารย์โจครับ
ติดสินบนมานะครับบอกว่า
เนี่ยครับ
ช่วยรักคือเพลง
เจ้าของกล้องนะครับ เจ๊ปอยครับ
ก็ให้พวกเรามาด้วยค่าตัวที่มากมาย
ส่วนคนนี้ก็
เราปฏิเสธไม่ได้
เจ๊ตลอดการนะฮะ
มาไกลมาไกล
มาไกลครับ ส่วนก็ น้องพี่เอ๋ครับ
บอกว่าให้ถ่ายรูปไม่ใช่
ถ้าเลือกเพลงได้แล้ว อยาก
แยก เปิดไฟหน่อยเปิดไฟ
อยากเข้าไปแค่ หัวใจ ก็แค่ผู้ชายอยู่โรงแรมอย่างคนโลก รักของพี่ รักนี้แค่รักยอด อยากมีใครสักคน
ไอเอียดชอบไอเอียดอยากมาคาราโอเกะไอโพดเซ็งเลย ไอโพดจะไปนาซา
ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
คือคนที่มีความรักอะครับมักจะเป็นอย่างนี้ครับ คนนี้อาจจะมีความรักก็ได้ครับแต่คิดมาก
เขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรักตัวเอง
เดี๋ยวไปขายไหม เลิกเก็บตังค์ที่บ้านนะครับมากดแป้นเฉยเลย หนึ่งสอง
ให้กับผู้ชายที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ผู้ชายห่วยๆอย่าเสียใจนะเพื่อน คิดว่าชีวิตฉันไปทำไรแสงมันไปวันวันเธอเป็นน้ำใจ ไม่เห็นต้องเป็นอะไรแต่เสียผู้ชายวีปวนที่เธอ คนที่เคยคบเธอ มา อาจเป็นเหมือนกัน อาจจะเสียดายเธอใช่ไหม ชีวิตฉันไปทางไหน ไปวันวันเธอเป็นน้ำใจ ไม่เห็น เป็นอะไรแต่เสียผู้ชายวีปวนอย่างเธอ
ยัง
โอ้ย
โอ้ ยังไม่ขึ้นที่
สองคนนี้ก็แรงมากครับเขาขอใจนักเลงเลยครับ สุดยอด
พี่ป๊อป พี่ป๊อป พี่ป๊อปเปิดไหมเปิดไหมดังเหมือนกันเลยอ้วน
แต่คนเดียวแล้วมอง
พี่ป๊อป
ฝ่ายชายเรา
ไอพ่อแกร้องเพลงอะไร
ฝ่ายชายเราเหมือน นักร้องมากเลยครับ
ดังนี้
ฝ่ายหญิงเราก็ไม่ใช่ย่อยนะ มือสั่น
ไอ้เนี่ย จะสั่งอะไรอ่ะ
ไม่สั่งดิ
ฝ่ายหญิงก็ไม่ใช่ย่อยนะ ไม่ยอมแพ้ฝ่ายชายนะครับ
ความหมายสักในตัวคนของความ อาจจะมีโอกาสมีคนจะได้คนกับตาน้ำใจ แต่ไม่ลับลาลงกลางทางและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักได้แค่ความฝันเราคงโดยไม่รู้จักกัน ตอนนี้คิดไม่บอกคือระวัง เรื่องที่ฉันไม่เคยต้องรักอยากให้เธอได้พบกับฉันเราต้องรักโดยไม่มองหน้ากัน เพื่อล่ำลาในความ วันที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักเธอ
ตอนนี้เรากำลังผลิตนักร้องหน้าใหม่
ดูโอหน้าใหม่
หน้าใหม่หน้าใหม่
ความรักเกินในความฝันตั้งจุดที่โดยไม่รู้จักกัน
บางทีที่ไม่บอกคืนและวัน แต่ที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน เพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ อย่าลาก อย่าลาก ได้ ไม่ค่อยเข้าใจ ฉันอาจจะ อยากมันกำลังแข่งขัน แข่งเล่นที่กันไป แต่ ไอ้โพดเซ็งแล้วเว้ย บางเอิญว่า
ร้องไหมล่ะ โจ๊กโคร้องหน่อยดิ
ไม่เป็น
เราต้องรักกัน
เพลงนี้โพดฉายเดียวแล้วเว้ย
แกต้องมีเดี๋ยวตอนนี้เขา
อ๋อเติร์
ช่วยพี่โพร้องหน่อยครับ แฟนหนึ่งชื่ออะไรนะ
เอ็ก
เอ็ก
อยากจะเก็บดาว
ไม่ใช่ว่าเรา กว่าเราจะจำชื่อหนึ่งได้เนี่ยถามเป็น10 รอบอ่ะ
เด็ดเอาดอกไม้
พี่เอาไปนะ คำว่าอายไม่มีในสันดานคน
สันดานคนเลยเหรอ
ชัดเจนเลย
ลงฟ้าไป
ผมเป็นคนรักนะ
คน
เราสองคน
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวไหมเราต้องอะไรกันไป
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
โอ้ รู้ไหมว่าใจ
ใครร้องได้นะครับช่วยเพื่อนผมร้องหน่อยนะ
อาจจะเศร้าหน่อยนะครับ
อย่าให้เขาหมดหวังและที่กำลังใจนะครับ
แค่เพียงมองตาเธอใต้แสงเงา
โอ้แม่งสุดยอดคือเราต้องสู้วันต่อไปนะครับ สู้ไว้ครับ
ไม่เงียบเลยเพลงเงียบไปหมดเลย
รอฟังไงเอา
ไม่รอลุ้นไปกับแก
เราตั้งใจฟังกัน
มึงต้องช่วยกันแน่มึงต้องช่วยกันแล้ว มึงต้องช่วยกันเลยเพื่อนมึงช่วยกันเลย
จะผ่านไปได้ไงวะโจ
มันช่วยกูอยู่
หน้
เพิ่งเคยฟังวันแรกจะร้องได้ยังไงวะ อ่านยังไม่ทันเลย
เฮ้ยคุณชมคืนวันนี้ เรารู้กันแค่นี้หรอกคนทั้งโลก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยได้ยินเลย
เฮ้ยไม่ได้ต่อไปจะรู้ทั้งโลกเนี่ยถ่ายลงเฟซบุ๊กแน่
ก็ไม่ถือนะ
แต่ว่าเราอะไรไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
อยากจะเก็บดาวมาวางไว้บอกไว้
เริ่มแต่งได้
เอาดอกไม้ บอก
ดูดีๆก็เหมือนโพดด้วย
เออ
เนี่ย มันเป็นไม่ใช่เพียงอารมณ์จะฝ่ามันที่สู่ฟ้าไกล
กระแดะไปเลยแม่ง เฮียคิดว่าไม่มีหมาฟังอยู่
เอาไม่บ้า
เอาหรือเปล่าไม่รู้ตัวเลย
ฉันจะไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไร
เขาไม่บอกแล้วจะรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
เฮียหมาหอนยังไม่มองคนเลยเวลาคนหอนก็อย่าไปมองหมาเฮีย
เฮ้ยเจ็บมันหน่อยนะ โอ้โห
เพื่อนเสียสมาธิหมด
ไม่มันร้องไม่ได้เหมือนกันต้องฟังเหมือนกัน
ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอรู้ไหมว่าใจของฉันไม่เข้มแข็ง
น่าจบเลย แม่งคนหลับแล้วแม่ง
แค่เพียงมองตาเธอในแสงเงาจันทร์หยุดฝันที่วันพัฒนา
ผมว่าแคนเซิลดีกว่า
ช่วงเวลาที่ฉัน
อย่าแคนเซิลนี่อะไรกันเลย
มีเธอ
จบเลยจบเลย เฮ้ยขอร้อง เฮ้ยลบได้ปะ
โอบกอดฉันด้วยแผ่วเบา โอบความรักที่อ่อนหวานโปรยความงาม
พาหัวใจฉันลอยลงไป
ดูสิดู เธออยู่ไหน
เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
ผ่านไปครับเพลงผ่าน ผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
ร้องรักแล้ว เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง
มองจันทราเวลาฟ้าดำมองทะเลฉันคงเข้าใจ
มีความงามขึ้นมาครั้งใด
เป็นเพราะเธออยู่ข้างใน จำ
ให้โลกสดใส
และก็ทำให้ฉันเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้
เป็นเพราะเธอ โอ้ความรักของฉัน ความเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉันไว้แผ่วเบา โอบความรักที่อ่อนหวานโปรดฟัง
ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพันมอบแต่สิ่งที่งดงามรักกัน อยู่ข้างกายโลกสุข อีกรอบอีกรอบอีกรอบ จะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งที่งดงามรักกัน ดูเด็ก ส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งที่งดงามรักกัน ทุกวันที่เลื่อนไหล อยู่ข้างกายส่งความรักส่ง ผ่านเลยก็ได้ โอ้ยเอารีโมทไหมรีโมท พูดแต่สิ่งดี
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเอง เส้นทางที่เดิน ของใจ มันจักรยานที่ ไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน จะไปด้วยกัน ไปพร้อมกัน
จักรยานสีแดง
ในใจที่แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่เคย
เต้นด้วยแหละค่ะเต้นด้วยเต้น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 
และฉันจะไป เองไม่มีใครมาไปทางเดินของใครของมันแต่ฉันจะเธอจะไปด้วยกันจะไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฉันกับเธอ
โจเต้นดิ
ดนตรียังไม่ขึ้นสักครู่ครับ
เนื้อร้องเนื้อร้องไม่ได้ตี เอามันๆหน่อยมัน
ไม่มีวันจะมาทิ้งกันเมื่อเดือนร้อน เมื่อเวลาหมดลง ถึงเวลาจากกันก็ใจหาย เหลือเกิน หนทางเดินอีกไกล ต้องก้าวไปเผชิญไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นเช่นไร ต่อจากนี้ขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอพบเจอสิ่งดี ไม่ว่าอยู่ที่ไหน จากวันนี้แม้ว่าเราต้องไกล ขอให้เธอรู้ไว้เสมอมีคนอยู่ทางนี้ยังห่วงใย ต่อจากนี้ ขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอพบเจอสิ่ง ไม่ว่าอยู่ที่ไหน จากวันนี้ แม้ว่าเราต้องไกล ขอให้เธอรู้ไว้เสมอว่าห่วงใย ต่อจากนี้ ขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอพบเจอสิ่งดี ไม่ว่าอยู่ที่ไหน จากวันนี้ แม้ว่าเราต้องไกล ขอให้เธอรู้ไว้เสมอ เพื่อนยังอยู่ตรงนี้ตลอดไป
มีสักกี่คนที่คอยรับฟัง ในยามผิดพลั้งไม่ทิ้งกันไป คอยให้คำปรึกษาแม้เวลาที่เราท้อใจใครคนไหน ให้กันอย่างนี้ มีสักกี่คนที่คอยพูดคุย ให้เราเปิดใจในทุกเรื่องราว ความผูกพัน วันนั้นเปลี่ยนฉันและเธอเป็นคำว่าเรา เป็นความหมาย ของคำว่าเพื่อน มิตรภาพของเรา ที่ยังงดงามอยู่ในใจ เธอและฉันไม่มีเปลี่ยนไป จดคำว่าเพื่อนในใจ จนวันสุดท้ายของเรา ขอสัญญา ไว้ต่อกัน ด้วยหัวใจ จดคำว่าเพื่อนในใจ จากกันไปไกลแค่ไหน แต่จะกลับมาพบกันใหม่ ด้วยมิตรภาพ